นึกถึงแม่ฟ้าหลวงก็นึกถึงนางแล มหาลัยแม่ฟ้าหลวงก็อยู่ใกล้ๆกับเทศบาลตำบลนางแลห่างเพียง1 กิโลเมตร นะครับ ประเด็นปัญหา ที่ โจทย์ที่ได้รับแรกๆอยากจะทำในเรื่องของ เศรษฐกิจฐานรากนะครับ เนื่องจากเราจะชูในเรื่องของ สับปะรดนะทำให้ชุมชนนั้นมีรายได้ขึ้นนะครับ แต่คิดกลับมาก็คือเรามีข้อมูลในเรื่องของ ด้าน ของสุขภาพของชุมชน คุณภาพชีวิตของชุมชน ผู้ป่วยติดเตียงติดบ้าน นะครับ ซึ่งลงพื้นที่แล้ว เราอยากจะมีเครื่องมือหนึ่งที่เข้าไปช่วยเหลือ นะครับ ก็เรื่องหัวข้อนี้นะครับ เดี๋ยวเราสไลด์ครับ อ๋อได้แล้วครับ ก็ ด้วยเทศบาลตำบลนางแลเนี่ย มีข้อมูลในเรื่องของ ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงเนี่ยซึ่งข้อมูลจากอสม.กับของกองสาธารณสุขเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะฮะหรือว่าข้อมูลไม่ครบถ้วน อันนี้เป็นประเด็นหลักที่เราอยากจะให้ข้อมูลเป็นข้อมูลเดียวนะครับ ก็เลยลงไปในพื้นที่นะครับ บางเคสเนี่ยข้อมูลอสม.ไม่มี นะครับไม่มีแล้วเรา เข้าไปการช่วยเหลือไม่ทั่วถึงนะครับ ก็เป็นประเด็นปัญหาที่ผมหยิบยกขึ้นมานะครับ แล้วก็เรื่องของข้อมูล แล้วก็ ไม่ตรงกับ ความเป็นจริงในที่เขาได้รับผลกระทบอยู่นะครับ บางเคสเนี่ย ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ นะครับ ก็เลย เคยเห็นของแสนสุขนะครับ ที่มีเครื่องมือเครื่องหนึ่งที่สามารถขอความช่วยเหลือได้ นะครับ อันนี้ก็ สนใจในประเด็นนี้นะครับ ก็เทศบาลตำบลนางแลเนี่ย มีโรงพยาบาล ใกล้ๆนะครับ อยู่2โรงพยาบาล นะครับ โรงพยาบาลแรกเป็นโรงพยาบาลของเอกชน ก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพ นะครับ อีกอันหนึ่งก็เป็นโรงพยาบาลศูนย์แพทย์ของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง อันนี้ก็เป็นจุดแข็งของเราที่เรามีสถานที่ ของ เป็นโรงพยาบาลอยู่ใกล้ แต่เราจะทำอย่างไรให้ พี่น้องที่ติดเตียงชุมชนเนี่ยได้รับการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน อันนี้ก็คือประเด็นหลักที่เราจับข้อมูลอันนี้นะครับ ต่อไปครับ ข้อมูลพื้นฐานของเทศบาลตำบลนางแลเนี่ย ประกอบด้วยถึง 16 หมู่บ้าน เป็นกึ่งเมืองกึ่งชนบท นะครับเนื่องจากความเป็นเมืองเนี่ยคาบ เคลื่อนเข้ามาเนื่องจากเรามีทั้งมหาลัยทั้งบ้านจัดสรรทั้งโรงพยาบาลเนี่ยอยู่ใกล้เพราะนั้นก็ ประกอบด้วย 16 หมู่บ้านนะครับมีผู้ป่วย ติดบ้านติดเตียงเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับก็จะ อยากจะวิจัยเรื่องนี้ว่าทำไมถึงมีผู้ป่วยถึง มีปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะฮะ อาจจะเป็นไปได้ว่า จังหวัดเชียงราย ตอนนี้แชมป์เราลดลงนะครับอยู่อันดับ 2 จังหวัด ที่นำก็คือจังหวัดน่านในคือการ สุรานะครับ ก็เลยเป็นเรารัก เสียแชมป์ไปให้จังหวัดน่านนะครับ ทานสุราเยอะที่สุดในประเทศนะครับคือระดับ2นะครับ นักดื่มนะครับก็อยากจะวิจัยในเรื่องนี้ว่าอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เส้นเลือดสมองนะครับ เป็นประเด็นหนึ่งที่ ตัวกับผมเองได้ลงไปสัมผัสเนี่ย เจอกับตัวเองนะครับคือ สุรานะครับ อันนี้ก็ เป็นประเด็นที่ อยากจะศึกษานะครับแล้วก็จะให้กับ อยากจะได้เครื่องมือ นะครับหลักได้เครื่องมือที่เข้าไปช่วยเหลือในการนี้ในการขอ ทำงานวิจัยเรื่องนี้นะครับประเด็นหลักนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ นะครับก็น้องทีมงานเหมือนกับ4ท่านนะครับก็ทำตัว งานตัวนี้คือเตรียมมานะครับก็ตอนนี้ก็สามารถ เกือบจะเสร็จนะครับเรื่องของแพลตฟอร์มที่เราจะขอนะครับในการใช้เทคโนโลยี นะครับเกี่ยวกับของตัว เพื่อให้การรวบรวมข้อมูลนะครับ ด้านสวัสดิการสังคมของ ข้อมูลของผู้สูงอายุนะครับข้อมูลของผู้ป่วยเรื้อรังกลุ่มเปราะบางนะครับแล้วก็ข้อมูลจากของอสม.หรือสาธารณสุขเองนะครับเพื่อให้คุณภาพชีวิตของคนในตำบลเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ ก็จบการนำเสนอจากเทศบาลตำบลนางแลนะครับในเคสหัวข้อที่1นะครับ จบง่ายๆนะครับ <laughs> ประหยัดเวลา
ยัง เหลือตั้ง2 นาทีค่ะท่านนายก
ไม่เป็นไรครับใช้เวลาครับ
เร็วมากเลยนะคะในส่วนของวัตถุประสงค์เมื่อสักครู่ได้นำเสนอได้ยังคะ วัตถุประสงค์ของการทำโครงงานครั้งนี้นะคะวัตถุประสงค์หลักๆของเราคืออะไร ตรงนี้สำคัญนะคะว่าเป้าหมายในการทำโครงงานของเราเนี่ยมันจะชัดเจนอยู่ที่วัตถุประสงค์นะคะ
อันนี้นี่ครับโดยวัตถุประสงค์หลักนะครับก็เพื่อประเมิน ความพร้อมของด้านดิจิตอลของเทศบาลตำบลนางแลนะครับ อันที่สองก็ เป็นแผนแม่บท ของด้านดิจิตอลของเทศบาลแล้วก็เป็นการ พัฒนาแพลตฟอร์มที่เราจะได้รับไปเนี่ย สามารถตอบ กับเป้ากลุ่มเป้าหมายเราได้มากน้อยเพียงไรนะครับ อีกอันหนึ่งก็เป็น เพื่อพัฒนาแคสเมืองแคสบอร์ดเมืองนะครับ City Data นะครับ ให้ด้านของ ข้อมูลของสาธารณสุขและสวัสดิการสังคมสำหรับของเทศบาลตำบลนางแลนะครับ ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ